สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม MARK BREAKER Gamer กับเกม Ragnarok Origin นะครับสำหรับบางอาชีพนะครับที่อาจจะมีสกิลที่มีระยะเวลาในการร่ายในช่วงต้นถึงกลางเกมที่ค่อนข้างนานนะครับและกำลังมองหาวิธีการลดค่าร่ายอยู่ วันนี้ผมมี trick มาฝากกัน ซึ่งจะเป็นยังไงบ้างนั้น เรามาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้ ในคลิปนี้เลยครับ อยากเติมเกม Ragnarok ต้องร้านจูบิโกช็อปไม่ว่าจะเวอร์ชั่นไหนก็เติมได้หมด เติมเร็วบริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่หาย ไม่คามุย เพราะว่าจดทะเบียนเป็นบริษัทไว้ใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ทักเลยดิ Facebook Fanpage จูบิโกช็อปหรือว่า Official Line at at จูบิโกนะครับ โดยปกติแล้วนะครับอาชีพที่มีสกิลที่มีระยะเวลาในการร่ายที่ค่อนข้างนานเนี่ยก็มักจะมีอาวุธที่มีความสามารถที่จะมาช่วยลดร่ายให้กับสกิลเหล่านั้นได้นะครับอย่าง High Priest เนี่ยก็จะมีไม้คทาที่มีความสามารถในการลดร่ายให้กับสกิลแมกนัสนะครับอย่าง High Wizard เองเนี่ยก็มีคาถาลดร่ายที่จะมีให้ใช้งานในช่วงเลเวล ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ด้วยเช่นเดียวกันครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถึงแม้ว่าอาวุธชิ้นนี้เนี่ยจะมีความสามารถในการลดร่ายที่เรียกได้ว่าดีที่สุดในบรรดาไม้คทาทั้งหมดนะครับแต่ว่าในเรื่องของการสร้างความเสียหายเนี่ยก็เรียกได้ว่าสู้ไม้คทาอื่นๆไม่ได้เลย ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็อาจจะมีหลายๆคนครับที่อยากจะใช้ไม้คทาที่มีความสามารถในการที่จะสร้างความเสียหายได้อย่างดีเยี่ยม แต่ก็จะพยายามหาในส่วนของความสามารถในการลดร่ายจากวิธีอื่น แต่ก่อนที่เราจะไปดูกันว่าการลดร่ายนั้นมีวิธียังไงบ้างนะครับเรามาทำความรู้จักกับ Cast Time แบบคร่าวๆกันก่อนครับโดยปกติแล้วเวลาที่เรากดเข้ามาดูสกิลนะครับมันก็จะมี Cast Time ในแต่ละสกิลที่แตกต่างกันออกไป อย่างเช่นสกิล Meteor Storm นี้นะครับก็จะมีค่า Cast Time เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด วินาทีครับซึ่ง หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด วินาทีนี้นะครับก็จะมาจาก Fixed Cast Time ที่เป็นตัวเลขสีเขียวนะครับ หนึ่งจุดศูนย์สาม วินาที แล้วก็ Variable Cast Time ที่เป็นตัวเลขสีเหลืองนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ วินาทีด้วยกัน ดังนั้นนะครับเวลาที่เราอยากจะลดค่าร่ายเนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้องหาทั้งในส่วนของค่า Fixed Cast Time แล้วก็ Variable Cast Time เพราะไม่อย่างนั้นนะครับหากเราหาเพียงแต่เฉพาะค่าใดค่าหนึ่งเป็นพิเศษเนี่ยสุดท้ายเราก็จะไม่สามารถร่ายสกิลนั้นแบบไร้หลอดได้ ยกตัวอย่างเช่นหากเรามี Variable Cast Time อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวเลขสีเหลืองเนี่ยก็อาจจะลดเหลือศูนย์วินาทีก็จริง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราก็จะยังคงติด Fixed Cast Time ที่เป็นตัวเลขสีเขียวอยู่ ก็เลยทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะร่ายแบบไร้หลอดได้นั่นเองครับ เอาละครับหลังจากที่เราเนี่ยเข้าใจเรื่อง Cast Time กันแล้วนะครับเราก็มาดูกันเลยครับว่าในช่วงต้นถึงกลางเกมนั้น เรามีวิธีที่จะลดค่า Cast Time หรือว่าค่าร่ายแบบไหนกันบ้าง เริ่มต้นที่วิธีแรกครับ นั่นก็คือการลดร่ายด้วยการ์ดนั่นเอง ซึ่งการ์ดที่มีความสามารถในการลดร่ายนี้นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยก็สามารถที่จะหาได้ตั้งแต่ช่วงต้นถึงกลางเกมกันเลยทีเดียวแล้วครับ เริ่มต้นที่การ์ดใบแรกครับ นั่นก็คือ Elder Willow โดยการ์ดใบนี้นะครับ Attribute พื้นฐานเนี่ยอาจจะไม่ได้มีความสามารถในการลดร่ายนะครับ แต่ว่าถ้าเราเนี่ยทำการ awake การ์ดใบนี้ไปได้จนถึงระดับ สาม ดาวนะครับ เราก็จะได้ค่า variable cast time ที่ลดลงมานะครับ รวมแล้วเนี่ยอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์กันเลยทีเดียว ดังนั้นนะครับในช่วงต้นถึงกลางเกมเนี่ยหากนึกไม่ออกว่าจะไปฟาร์มอะไรดีนะครับ ก็สามารถที่จะไปฟาร์มหาการ์ดใบนี้ได้เลยครับ การ์ดใบต่อมาครับอาจจะต้องมีเลเวลที่สูงขึ้นมาหน่อยนะครับถึงจะเริ่มไปฟาร์มหาได้ นั่นก็คือฟิลโดล่านั่นเองครับ เป็นการ์ดที่ Attribute พื้นฐานนะครับก็ให้ค่า Variable Cast Time เนี่ยที่ลดลงมาอยู่แล้วเป็นจำนวน สามเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน แต่หากเรานะครับทำการ Awake สาม ได้ เราก็จะได้ค่า Variable Cast Time ที่ลดลงมาอีกนะครับเป็นจำนวน สองเปอร์เซ็นต์ซึ่งรวมแล้วเนี่ยการ์ดใบนี้ก็จะช่วยลดค่า Variable Cast Time เราลงเนี่ยเป็นจำนวน ห้าเปอร์เซ็นต์เหมือนกันครับ ส่วนการ์ดอีกหนึ่งใบนะครับที่ก็สามารถไปฟาร์มหาได้ในช่วงเลเวลเดียวกันกับฟิลโดล่านั่นก็คือ Mimic นั่นเองครับ เป็นการ์ดที่ Attribute พื้นฐานนะครับจะช่วยลด Variable Cast Time ให้กับเรานะครับเป็นจำนวน สองเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน ซึ่งหากเราทำการ Awake สาม ได้นะครับนอกจากจะได้ เอ็ม เอ ที เค เพิ่มเติมแล้ว ก็ยังจะได้ Variable Cast Time ที่ถูกลดลงมาได้อีกนะครับเป็นจำนวน หนึ่งเปอร์เซ็นต์อ่ะซึ่งรวมแล้วนะครับ Mimic หนึ่งใบเนี่ยก็จะช่วยลด Variable Cast Time ให้กับเราเนี่ยเป็นจำนวน สามเปอร์เซ็นต์หากเรามีประดับ สอง รู สอง ข้างนะครับถ้าใส่ สี่ ใบเนี่ยก็จะช่วยลด Variable Cast Time เราได้สูงสุดถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์กันเลยทีเดียวละครับ และสำหรับการ์ดใบสุดท้ายนะครับที่จะมาช่วยลดร่ายให้กับเราได้ แต่ว่าจะสามารถหาได้เนี่ยในช่วงปลายของกลางเกมนะครับนั่นก็คือ Ancient Stoup นั่นเองครับเป็นการ์ดที่จะช่วยลดค่า Fixed Cast Time นะครับเป็นจำนวน แปดเปอร์เซ็นต์แล้วก็เป็นการ์ดเพียงใบเดียวเลยนะครับในช่วงต้นถึงกลางเกมที่จะมีความสามารถในการลดค่า Fixed Cast Time ให้กับเราครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการ์ดใบนี้เนี่ยก็เป็นการ์ดที่หาได้ค่อนข้างที่จะยาก หรือหากใครนะครับที่จะประมูลมาใช้งานเนี่ยก็มีราคาที่ค่อนข้างสูงพอสมควรเลยทีเดียวละครับ ส่วนต่อมานะครับที่จะมาช่วยลดร่ายให้กับเราได้เยอะมากๆ นั่นก็คือส่วนของ Enchanting อ่ะหรือว่าที่ผู้เล่นไทยชอบเรียกกันว่าส่วนของการออฟแมวนั่นเองครับ โดยสำหรับส่วนของอาวุธแล้วก็ประดับทั้ง สอง ชิ้นนะครับเราสามารถที่จะ Enchanting หา Orb Magic นะครับที่มีความสามารถในการที่จะช่วยลด Variable Cast Time แล้วก็ Fixed Cast Time ได้ โดยในช่วงต้นถึงกลางเกมก่อนเลเวลเจ็ดสิบ นั้นนะครับเราสามารถที่จะ Enchanting หา Orb Magic ได้สูงสุดเนี่ยที่เลเวลสอง โดยจะลด Variable Cast Time ที่ สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Fixed Cast Time อีก ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับส่วนเลเวลหนึ่งเนี่ยจะลด Variable Cast Time ให้ แปดเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ Fixed Cast Time ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ด้วยกัน ซึ่งหากเราสามารถ Enchanting หา Magic Level สอง ได้ทั้ง สาม ชิ้นนะครับเราก็จะสามารถลด Variable Cast Time ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Fixed Cast Time อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์กันเลยทีเดียวละครับ ส่วนต่อมาครับที่จะมาช่วยลดค่าร่ายให้กับเราได้ดีไม่แพ้กันนั่นก็คือในส่วนของ Verus Core หรือว่าระบบเฟืองนั่นเองครับโดยในช่วงต้นเกมนี้นะครับเราสามารถที่จะสุ่มหาเฟือง Core Processor Activation ได้นะครับซึ่งหากเป็นเฟืองม่วงเนี่ยก็จะมีเลเวลสูงสุดอยู่ที่เลเวลสองนะครับก็จะช่วยลด Variable Cast Time แล้วก็ Fixed Cast Time ให้อย่างละ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับหากเราทำการสังหารศัตรูได้นะครับนั่นหมายความว่าเฟืองนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเหมาะกับการเอาไปใช้ในการฟาร์มเป็นอย่างยิ่งครับแต่ว่าในส่วนของโหมดอื่นๆเนี่ยก็ไม่ค่อยแนะนำให้ใช้สักเท่าไหร่อีกทั้งนะครับการที่จะให้เฟืองนี้เนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่ามันควรจะไปเป็นออฟรองนะครับที่อยู่ในเฟืองดาวโดยมีออฟหลักเนี่ยเป็นออฟที่เราต้องใช้งานอยู่แล้วนั่นเองครับ ส่วนต่อมาครับที่ช่วยลดร่ายได้ดีไม่แพ้กันนั่นก็คือการใช้มิลลี่นั่นเองครับโดยสำหรับมิลลี่นั้นนะครับเป็นสัตว์เลี้ยงที่มีความสามารถในการฟื้นฟูพลังชีวิตที่เรียกได้ว่าก็ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับก็ยังมี buff พิเศษนั่นก็คือช่วยลดร่ายให้กับเราได้อีกด้วยโดยในช่วงแรกๆนะครับจะช่วยลดร่ายให้กับเราได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราทำการเลื่อนมิลลี่ไปที่ขั้นห้านะครับก็จะสามารถลดร่ายได้อีกเป็นจำนวน สามสิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายเลยนะครับถ้าเราสามารถที่จะเลื่อนมิลลี่ไปได้จนถึงขั้นสิบนะครับก็จะสามารถลดร่ายให้กับเราเนี่ยได้สูงสุดถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวละครับ ส่วนต่อมาที่จะมาช่วยลดร่ายให้กับเราถึงแม้ว่าจะไม่เยอะมากแต่ก็ดีกว่าไม่มีให้ใช้นะครับนั่นก็คือการใช้ประดับ Spiritual Ring ที่เราจะสามารถใส่ได้ในช่วงเลเวลหกสิบห้านั่นเองครับสำหรับประดับสองรูนั้นอาจจะหา drop ยากสักหน่อยนะครับเพราะว่าบอสเพียงตัวเดียวที่จะ drop ประดับชิ้นนี้นั่นก็คือ Peony นั่นเองแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราก็สามารถที่จะหาได้จากกล่องเลือกประดับหรือไม่นะครับอีกวิธีหนึ่งก็คือเปลี่ยนไปใช้เป็นประดับหนึ่งรูแทนนะครับซึ่งก็มี monster ที่ drop เนี่ยค่อนข้างที่จะหลายตัวพอสมควรก็ไปเลือกฟาร์มกันเองตามที่ความสามารถของตัวละครเราเนี่ยไหวนะครับ แล้วก็มาถึงส่วนสุดท้ายนะครับที่จะลดร่ายให้กับเราได้นั่นก็คือการกินอาหารนั่นเองครับโดยสำหรับอาหารจานแรกนะครับนั่นก็คือ Seafood Fried Rice โดยหลังจากที่เรากดกินแล้วนะครับก็จะช่วยลด Variable Cast Time สิบเปอร์เซ็นต์ Fixed Cast Time ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Max เอช พี ให้กับเราอีกเป็นจำนวน ห้าร้อย หน่วยในช่วงระยะเวลา หกสิบ นาทีครับ อาหารจานต่อมานะครับนั่นก็คือ Dry Scallop and Crab Meat Congee นะครับโดยหลังจากที่เรากินเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะช่วยเพิ่ม M Damage นะครับหรือว่าพลังโจมตีเวทให้กับเรา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลด Variable Cast Time ให้กับเรา ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Fixed Cast Time อีก สามเปอร์เซ็นต์ ในช่วงระยะเวลา หกสิบ นาทีครับ และสำหรับอาหารจานสุดท้ายนะครับที่น่าสนใจนั่นก็คือ Scallop Polish ครับโดยความสามารถของอาหารจานนี้นะครับก็คือจะช่วยลด Variable Cast Time ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Fixed Cast Time สิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงระยะเวลา หกสิบ นาทีต่อมาเรามาดูในส่วนของ potion กันบ้างครับ จะเลือกกินเป็น potion ที่ช่วยเพิ่ม Int หรือว่าเพิ่ม Dex ก็ได้นะครับ เพราะว่าทั้งสองค่านี้เนี่ยก็จะช่วยลดในส่วนของค่าร่ายได้เหมือนกัน แต่ว่า Int Potion เนี่ยก็อาจจะได้เปรียบกว่านิดหน่อยตรงที่ได้พลังโจมตีมาด้วย แล้วก็ได้ค่าลดร่ายมาด้วยครับ ทั้งนี้นะครับถึงแม้ว่าการที่เราเนี่ยพยายามลดร่ายให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อที่จะได้ทำให้เรานั้นสามารถใช้สกิลได้เร็วมากยิ่งขึ้นเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็อย่าลืม balance ในส่วนของ damage ด้วย เพราะในบางครั้งนะครับเราอาจจะโฟกัสในส่วนของการลดร่ายมากเกินไปจนลืมโฟกัสในส่วนของ damage เพราะฉะนั้นแล้วนะครับส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่าเวลาที่เราจะลด variable cast time เนี่ยเราอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องลดไปถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับเพราะว่าในหลาย ๆ สถานการณ์นะครับอย่างเช่นเวลาที่เราจะไปลงโหมดต่างๆแล้วต้องไปเป็นปาร์ตี้เนี่ยมันก็จะมีปัจจัยบางอย่างครับที่จะเอื้ออำนวยให้เราเนี่ยสามารถที่จะร่ายสกิลได้เร็วมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็น buff จาก High Priest Bard Dance สัตว์เลี้ยงหรือว่าการกินอาหารต่างๆเป็นต้น ดังนั้นนะครับส่วนตัวเนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่าเราหาค่า variable cast time ไว้ที่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็น่าจะเพียงพอแล้ว ส่วนอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ให้มาจากปัจจัยภายนอกก็ได้ เพราะหากเรานะครับทำ variable cast time ไว้ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เวลาเรามีปัจจัยภายนอกที่จะเข้ามาช่วยลดร่ายให้กับเราเนี่ยมันก็จะกลายเป็น buff ส่วนเกินไปนั่นเองครับ ทั้งนี้นะครับการที่เราไม่โฟกัสในส่วนของการลดร่ายมากเกินไปนะครับมันจะมีข้อดีอย่างหนึ่งตรงที่เราก็จะได้โฟกัสในส่วนของ damage ด้วย เพราะถ้าเราสามารถ balance ทั้งในส่วนของลดร่ายแล้วก็ damage ได้นะครับตัวละครของเราเนี่ยก็จะกลายเป็นตัวละครที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ดีกว่าเป็นตัวละครที่มีความสามารถในการลดร่ายเยอะๆแต่ว่าอาจจะโจมตีได้ไม่รุนแรงสักเท่าไหร่ หรือว่าโจมตีได้อย่างรุนแรงแต่ว่าค่าร่ายค่อนข้างที่จะนานเนี่ยอันนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันครับ และนี่นะครับก็เป็น trick การลดร่ายในช่วงต้นถึงกลางเกมนั่นเองครับ ซึ่งหากใครนะครับอยากจะเพิ่มเติมหรือว่าสงสัยในส่วนไหน ก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ และสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER Gamer ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ